สถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตอนนี้ทำให้ประชาชนบางส่วนในไต้หวันไม่อยากเข้าไปภายในอาคารหรือสถานที่ปิด ซึ่งรวมถึงห้างสรรพสินค้าด้วย ทำให้ห้างสรรพสินค้าหลายแห่งในไต้หวันนะคะ ตัดสินใจติดตั้งจุดให้บริการรับของบริเวณภายนอกอาคาร สำหรับประชาชนที่ต้องการหลีกเลี่ยงการเข้าไปภายในตัวอาคารโดยประชาชนสามารถสั่งซื้อสินค้าทั้งของใช้และอาหาร ผ่านทางเว็บไซต์ของห้างสรรพสินค้า แล้วค่อยมาติดต่อรับสินค้าได้ที่จุดบริการดังกล่าว ไม่จำเป็นต้องเดินทางเข้าไปรับสินค้าที่เคาน์เตอร์ภายในห้าง นอกจากนี้ตามโรงพยาบาลในไต้หวัน ก็มีการติดป้ายประกาศไว้ตามที่นั่งต่างๆ เพื่อแจ้งเตือนให้ผู้ป่วยและญาติที่มารอรับการตรวจรักษา ต้องนั่งเว้นระยะห่างตามมาตรฐาน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ซึ่งประชาชนที่มาใช้บริการก็ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามระบบจัดการของเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี